แล้วไอ้แก่คนนี้เป็นใคร
แก้ม นี่แม่ของผมนะ คุณพูดแบบนี้ได้ไง
แม่คุณเหรอ ฉันไม่อยากแต่งงานกับผัวที่มีแม่จนๆแต่งตัวบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้
ผมนึกไม่ถึงเลยนะ ว่าคุณจะทำกับผมแบบนี้
แล้วฉันก็ไม่ได้รักคุณตั้งแต่แรกด้วยอ่ะ
เจ้าบ่าวมาแล้วจ้า
อ่า แก้ม
หลง มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ทำไมคุณถึงได้มาสายขนาดนี้ นี่มันวันแต่งงานของเราสองคนนะ แล้วคุณดู คุณดูสภาพหน้าฉันสิ เหงื่อเนี่ยแตกเต็มหน้าฉันไปหมดแล้ว แล้วไอ้แก่คนนี้เป็นใคร ทำไมถึงได้แต่งตัวสกปรกอะไรแบบเนี้ย
แก้ม นี่แม่ของผมนะ คุณพูดแบบนี้ได้ไง
แม่คุณเหรอ หลง ฉันไม่อยากแต่งงานกับผัวที่มีแม่จนๆแต่งตัวบ้านนอกบ้านนอกแบบเนี้ย ฉันตัดสินใจละ ฉันว่าเราสองคนเนี่ย เลิกกันเถอะ เอาแหวนของคุณคืนไปด้วย แล้วฉันก็จะไปแต่งงานกับคนใหม่ ทามคะ ฉันว่าเราคบกันไหมคะ
ยินดีครับ
แก้ม ผมนึกไม่ถึงเลยนะว่าคุณจะทำกับผมแบบนี้ เพราะว่าผมจนงั้นเหรอ
ก็ใช่ไง แล้วฉันมีความจริงจะบอกคุณด้วยนะ ฉันกับไทม์เนี่ย เราสองคนรักกันมาตั้งนานแล้ว แล้วฉันก็ไม่ได้รักคุณตั้งแต่แรกด้วยอ่ะ
ที่ผมมาสายเพราะว่า
รถเป็นอะไรอะลูก
เอ่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแม่ เมื่อเช้าขับมายังดีๆอยู่เลย งั้นเดี๋ยวผมลงไปดูแป๊บนึงนะครับ
นี่ก็ใกล้ถึงฤกษ์แต่งงานแล้วนะลูก ถ้าเราไปสายจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับแม่ แก้มเขาเข้าใจผมอยู่ครับ
คุณคะ นี่คุณสองคนกำลังจะไปงานแต่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ้ย ชุดคุณผู้ชายเลอะหมดเลยอ่ะ เอองั้นเอางี้ไหมคะ เอาชุดของฉันเนี่ยไปใส่ก่อนไหมคะ
เออ จะดีเหรอครับ
ดีสิคะ ฉันเนี่ยเปิดร้านเช่าชุดเองค่ะ แล้วรถของคุณเสียเนี่ย คุณเอามอไซค์ฉันขับไปก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวรถคุณเนี่ยฉันตามช่างมาซ่อมให้ค่ะ
แล้วฉันจะไว้ใจคุณได้ยังไง
ไว้ใจได้แน่นอนค่ะ ร้านฉันเนี่ยอยู่ตรงข้ามนี้เองค่ะ ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยเอารถคุณไปขายเนี่ย คุณตามมาที่ร้านได้เลยนะคะ
อ่า ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่าเท่าไหร่
ได้ค่ะ เอามอเตอร์ไซค์ไปได้เลยค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ
แก้ม
เฮ้ยปล่อยฉันสิปล่อย ปล่อย เออ หลงคือว่าฉันขอโทษอะหลงฉันขอโทษจริงๆนะหลงนี่
อืม มือสกปรกของแกออกไปจากลูกชายฉันเลยนะอีนางผู้หญิงหน้าเงิน ตอนแรกอ่ะฉันก็กะว่าจะให้ที่ดินแก ห้าไร่ รวมทั้งเงินสดอีกห้าล้านบาท แต่ตอนเนี้ย ฉันเปลี่ยนใจแล้ว
คุณผู้ชายคะ รถของคุณผู้ชายเนี่ยซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะกุญแจ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ย ค่อยเคลียร์กันอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ ไอ้ไทม์
<laughs> ครับคุณจู เอ่อ คุณจูมาอยู่นี่ได้ไงอะครับ
ฉันต่างหากปะที่ต้องถามแกมาอยู่นี่ได้ไง
เอ่อคือ คือผมมางานแต่งของของเพื่อนผมอะครับ
ถึงว่า เข้าไปในร้านแล้วไม่เจอแก กลับไปเฝ้าร้านได้แล้วปะ
เดี๋ยว ไทม์นี่มันเรื่องอะไรฮะ
ก็ไอ้ไทม์เนี่ยมันเป็นเด็กเฝ้าร้านฉันไง
อะไรนะ ไทม์นี่คุณไม่ได้รวยจริงๆหรอ
รวยกับเขือสิ ไอ้ไทม์เนี่ยมันชอบสร้างภาพว่าตัวเองรวยมันน่ะปลอมนี่ฉันเนี่ยรู้นิสัยสันดานมันดีที่สุดละ ไป เฝ้าร้าน
เออคุณจูคุณจูแต่
เฮ้ย ไทม์
กลับกันนะลูก
ครับ
หลงหลงเดี๋ยวก่อนหลงคือหลงฉันขอโทษอะหลง
นี่หยุดเลยถอยไปเลยนะ
นี่ นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราอย่าได้เจอกันอีกเลย
แต่นะลูกผู้หญิงพันนั้นอ่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกยังมีผู้หญิงดีๆให้ลูกเลือกอีกตั้งเยอะ
ครับแม่
ขึ้นรถกันนะลูก
หลงหลงอ้าย โอ้ยสมบัติเฮ้ยทำ